สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความนะคะ จากคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำมีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ทุกคนวันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะทุกคนทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแง่คิดเนาะไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้มารับชมรับฟังนะคะ มีข้อความนะคะหนึ่งเขาบอกว่า ไปดูทุกหมอนะคะทำไมมีแต่คนต่างชาติ นะมาพูดต่อก่อนนะคะไพ่มี78ใบ ทุกใบที่ออกมาทุกคนเขาก็อ่านไปตามไพ่ นะมันไม่มีแต่ต่างชาติอย่างเดียวนะคนไทยก็มีทำไมคุณไปจับจ้องแต่ว่าต่างชาติ นะหมอมินก็อ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาถ้าคุณไม่ชอบต่างชาติคุณก็ดูสิว่าหมออ่านถึงคนไทยก็มีคนใกล้ตัวก็ยังมี แต่ถ้าคุณไม่ชอบอะไรเลย <laughs> แสดงว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณ นะคุณคนเดียวนะคะที่ขวางโลกคุณก็ต้องเฟดตัวแล้วล่ะค่ะลองไป อยู่ในมุมของคุณดูนะ มาดูกันเนาะว่าคุณคุยกับใครบ้าง แค่ให้แง่คิดนะคะทุกคน นะ ใบแรกก่อนนะ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune คือพลังงานอะไรหนึ่งนะคะคนเกิดวันพฤหัส Wheel of Fortune คือกรรมจักร บุญทำกรรมแต่ง นะใช่แล้วก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปคุณเห็นไหมคะบางคนหมดบุญวาสนาก็ต้องจบกันได้ บางคนเป็นแค่คู่วิบากที่จรมาเจอกันมาใช้หนี้เวรหนี้กรรมบางคน3ปี7ปีอาจจะต้องเลิกกันไป เพื่อให้อะไรคะเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งใหม่คำว่าเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นรักตัวเอง นะมาดูกันนะคะความรักหนึ่งนะคะ บางคนอยู่เป็นครอบครัวแล้วเห็นไหมหมอมินก็อ่านตามไพ่อะค่ะมันก็คงตรงกับบางท่านบางคนก็ไม่ตรง นะแต่ถ้าคุณเข้ามาแค่ติทุกอย่างเลยเนี่ย นะคะคุณก็ต้องผ่านไปแล้วล่ะค่ะ เนาะบางคนอยู่เป็นครอบครัวบางคนมีลูกด้วยกัน นะบางคนแม่หมอเราไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวนะ แต่เราคบกับคนนี้มานานผูกพันหรือคาดหวังที่จะเป็นอนาคตก็ได้ค่ะใบนี้นะแต่แล้วความสัมพันธ์หมอเห็นนะเดทคือการจบ เดทตกตำแหน่งปัญหาอาจจะเป็นปัญหาที่จบก็ได้นะหมอยังไม่ได้เล่าเรื่องนะต้องอ่านเล่าเรื่องมาดูกันนะ ราศีเมษนะหนึ่งนะถ้าเป็นคนไทยเราทำงานอะไรราศีเมษ The Emperor ทหารตำรวจนายพลนายพันได้คนมีสีมีตำแหน่ง อ้าวแล้วเอกชนได้ไหมหมอใช่ นะถ้าเป็น เอกชนถ้าเขาเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ถ้าเป็นลูกน้องก็เป็นระดับผู้จัดการหัวหน้า นะคนคนนี้หรือเจ้าของกิจการก็ได้แต่ Emperor นี่หมอเสริมนิดนึงคนคนนี้เขาจะได้ดิบได้ดีเพราะว่าเขาสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถเลยแหละ นะคะแต่คนเก่งมีความสามารถบางครั้งก็ง้อใครไม่เป็นนะทุกคนตรงนี้ นะวันอังคาร The Empress คนเกิดวันศุกร์แน่นอนละค่ะ ธาตุน้ำดูแลใส่ใจความรักของเรา support เรา เราสวยเราดูดีเรามีค่านะคะทุกคน แต่เวลาเรามีความรักแน่นอนเราก็วางตัวดี แต่ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าวันหนึ่งเราก็ต้องปล่อยไป ตอนนี้หมอมินว่าชาวธาตุน้ำคนเราศีลไม่เสมอกันก็คบกันลำบาก หรือบางคนมันเป็นวิบากให้ห่างเหินกัน แต่ช่วงนี้หมอพูดเลยว่า นะคะเจ้าที่เจ้าทางดีนะคะตกตำแหน่งบ้านข้างบนด้วย และคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา เราใช้ธรรมะในการขัดเกลาตัวเอง ในการทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจค่ะทุกคน วันหนึ่งเราก็เห็นสัจธรรมแล้วมาดูที่ผ่านมากันบ้าง เป็นอย่างไรก่อนที่จะเป็นคนรักข้อความจากคนรักเก่านะคะ10เหรียญแน่นอนละอย่างที่หมอบอกคุณอยู่เป็นครอบครัวนะ เคยอยู่หรือคุณเคยมั่นคงกับเขา8ดาบนะ บางคนอาจจะมีเรื่องถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวอย่างเดียวหมายถึงทั้งแต่งงานและจดทะเบียนมีโอกาสที่จะมีเรื่อง หรือคุณคิดก็ได้การฟ้องหย่าการหย่าจดทะเบียนหย่าอย่างนี้นะคะ5ถ้วย9ถ้วย6ถ้วย4เหรียญ1เหรียญควีนเหรียญนะคะ1ดาบ4ถ้วย10ดาบคิงเหรียญนะคะ คุณคุยกับใครบ้าง1ธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะควีนเหรียญคิงเหรียญ1เหรียญเนี่ยธาตุดิน ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะพฤษภลัคนาพฤษภนะคะตรงนี้ ธาตุลมตุลกุมเมถุนมาดูบ้าง ที่ผ่านมาน่าจะไปจับ โป๊ะได้ไปรับรู้อะไรมานะคะว่าใครอาจจะเป็นแฟนคุณหรือคนที่คุณรักเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ๆเราเหนื่อยนะทุกคน10ดาบเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งโดนนะคะคุณเหนื่อยสะสมกับความรักครั้งนี้มานานแล้วเขาทำอะไรถ้าสมมติเขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาก็ดึงใครเข้ามาแต่ก็ยังอยู่บางคนเป็นอยู่สถานะครอบครัวหรือไปไปมามาเพราะอาจจะมีลูกด้วยกันธุรกิจร่วมกันก็ได้ นะตรงนี้ นะ ความสัมพันธ์นี้เขาเติมไม่เต็มนะคะไม่ว่าคุณจะเป็น Empress Emperor ดูแลดีแค่ไหนเขาก็เติมไม่เต็มคุณเหนื่อยสะสมมาเยอะ หมอมินว่ามีการตัดสินใจบางอย่างคุณเศร้านะทุกคนเสียใจเจ็บปวดมากๆความรักที่เขาไม่เคยเห็นค่าไม่เคยแคร์เราเลย เห็นไหมคะเราหยิบยื่นสิ่งดีๆเขาก็ไม่เคยเห็นค่าณตอนนี้หมอมินว่าคุณจะไม่ปิดหูปิดตาตัวเองแล้วคุณเบิกเนตรหรือที่คุณไปรับรู้ว่าเขามีคนคุยคนใหม่ดึงใครเข้ามาอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเห็นว่าเขาทำอะไรลับหลังเราให้เรารู้ นะคะ Queen of Swords มือที่ถือดาบคุณเคยให้โอกาสและให้อภัยมือนะคะมือที่ถือดาบพร้อมที่จะตัดไปแล้วหมอมินว่าคุณเริ่มจะนิ่งละตรงนี้ นะคะมาดูกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรบางคนยังวนเวียนนะคะ มาดูกันบ้างเขาเป็นอย่างไรถ้าเขาไปดีกับใครไปได้ดีมีสุขไหม นะคะทุกคน จัติก อันนี้ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ10ดาบ2ถ้วย แน่นอนล่ะเขาไปดีลกับใครนะคะเนี่ย ควีนถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญ8ถ้วย6ถ้วย2เหรียญ2ดาบ10เหรียญ1ดาบ สตาร์นะคะ4เหรียญ6ไม้เท้าค่ะทุกคน2ไม้เท้า นะคะ เด็กถือไม้เท้า1หมอมินว่าเขาจะเจอใครบางคนทางออนไลน์ นะคะ เจอทางออนไลน์2เจอคนใกล้ตัว นะคะบางท่านนะเพราะว่าหมอต้องอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมา2ไม้เท้าเด็กถือไม้เท้านี่เกี่ยวกับออนไลน์ หรือไม่แน่ค่ะเหมือนคนที่ติดต่อประสานงานเรื่อยๆเขาก็คุยกับคนนี้ เริ่มต้นนะคะคุยไปสักพักมันจะเริ่มรู้สึกดี แต่ถ้าไปเจอเด็กถือเหรียญหมอพูดเลยว่าคนคนนี้อาจจะเอาเขาเป็นสะพานสะพานอะไรเลยหมอ เกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการเงิน นะคะ หวังพึ่งพาอาศัยเขานั่นแหละค่ะเขาอาจจะไปเจอ10ดาบเหมือนที่คุณเจอก็ได้ความรักที่เหนื่อยความรักโดนทิ่มแทง หมอมินว่าเขาจะเสียใจเสียเงินเสียทรัพย์ นะคะตรงนี้แรกๆมันดีนะ บางคนอยู่กับแฟนตัวเองมา4ปีบางคนเป็น6บางคน10กว่า ไปเจอใครไม่รู้นะ 4-5 เดือนเองโอ้โหนะคะ เขาชอบหรือเขาลุ่มหลงนะคะ อันนี้ต้องไปถามตัวเขาอะเนาะ <laughs> ถูกไหมคะ รู้จักเขาดีพอหรือยัง นะแน่นอนละค่ะมันอาจเป็นวิบากของเขาได้ด้วยที่เขาจะต้องไปเจอความเจ็บปวดความเสียใจโดนหลอกโดนโกงเหมือนกันหรือจะไปทำธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาบางคนเขาเจอคนใกล้ตัวที่ดีลงานนะคะแต่บางท่านนะคะถ้าสายนี้เนาะ อาจจะไปเจอทางออนไลน์เจอจากการเดินทาง แม่หมอว่าเขาจะเสียใจและเจ็บปวด นะ8ถ้วยเขาจะหันหลังออกมานะตรงนี้แต่ถ้าเขาเป็นคนที่เติมไม่เต็มเสียใจตรงนี้ กลับมาหาคุณเขาอาจจะเป็นแบบนี้อีกก็ได้ เดี๋ยวไปเจอใครอีกก็ต้องไปอีกเพราะว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะนิสัยนะคะตรงนี้หมอมินว่าเขานึกถึงสิ่งเก่าๆหรือเขาไปดีลกับคนใกล้ตัวคนเก่าเพื่อนเก่าได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ บางคนเนี่ยนะคะรักพี่เสียดายน้อง นะคะถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้นะถ้าคุณไปรู้แล้วเขาจะเหมือนรู้สึกนิ่งๆทรงๆคนนี้ก็เสียดายคนนี้ก็ผูกพันคือคุณนะที่ผูกพันอีกคนนึงก็เสียดายทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขา balance สองคน นะคะ balance ชีวิตยังดีนะตอนนี้นะคะ นะคะถือสองอย่างอยู่ในมือสับสนวุ่นวายปิดกั้นนิ่งเงียบเพื่อคือเลือกไม่ได้สับสนนิ่งนะคะให้ความชัดเจนคุณไม่ได้แต่หมอเห็นคุณจะเริ่มรักและชัดเจนกับตัวเองนะทุกคน นะแต่ถ้าเขาไปแล้วไม่ได้ดีเขาจะคิดถึงย้อนถึง นะเกิดการเปรียบเทียบชั่งใจทีหลัง10ดาบออกมาฝั่งเขาด้วยนะคะทุกคน มาดูกันนะ มาดูกันบ้างว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ข้อความจากคนรักเก่าก่อนที่จะไปดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมาดูบ้างว่าเขาอยากบอกอะไรคุณดีกว่า ข้อความจากคนรักเก่าแปลว่าคุณกับเขาต้องจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วนะ หรือรักๆเลิกๆอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายก็ส่องได้เช่นกัน เห็นไหมคะเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ มาดูเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะธาตุน้ำ Judgment มีคนอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณนะใบนี้นะคะ รอนะรอโอกาสรอจังหวะ อยากคุยอยากเคลียร์ คุณดูให้ดีนะถ้าอายุน้อยกว่าคุณมากๆ เขาอาจจะเห็นคุณแค่ผลประโยชน์ก็ได้เพราะว่าคุณเป็น Empress เห็นไหมคะไพ่เพจกับไพ่ Empress ตีมาเนี่ย คุณเคย support ให้เงินช่วยเหลือเกื้อกูลนู่นนี่นั่นถ้ากลับมา หมอหมายถึงเด็กมากๆมันไม่ใช่ทุกคนนะคะเป็นดวงรวม นะคะอย่าไปเพิ่งตีโพยตีพายแต่คุณควรเอาไป ทบทวนใช่ไหมว่าเอ้ยคุณคบเด็ก มากๆนะคะไม่ได้แปลว่าเด็กทุกคนเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะอายุไม่ใช่ปัญหาแต่ความซื่อสัตย์จริงใจคุณก็ต้องไปดูว่า ไปดูซิเขากลับมาคราวนี้คุณ support เงินทองนู่นนี่นั่นเขาก็ยังนอกใจเรากลับมาหาที่พึ่งไม่ได้อาจจะกลับมาหาที่พึ่งกับเราอีกอย่างเงี้ยคุณต้องคือคุณใช้ชีวิตกับเขาถูกไหมคุณก็ต้องไปดูเองอันนี้มันเป็นดวงรวมนะคะหมอก็อ่านไปตามไพ่อะนะ6ไม้เท้านะคะ คุณน่าจะไปจับได้โป๊แตกใช่ไหมที่ผ่านมาเขาว่ามันพังไปแล้วหรือเปล่าจะกลับมาต่อติดไหม นะคะพังยังไม่พอนะเขาไม่ยอมรับผิดด้วยนะ คนคนนี้ค่อนข้างอีโก้ที่ผ่านมาชอบเอาชนะไม่เคยฟังเราไม่เคยยอมลงให้เราฉันถูกเสมอคุณเจอแบบนี้ไหมล่ะ The World นะคะ The High Priestess คนคนนี้ค่อนข้างกักความสัมพันธ์นะคะทุกคน นะเขาจะไปแล้วเสียเงินเสียใจเสียทรัพย์นะถ้าเขาไปเจอคนอายุน้อยนะความรักของเขาก็ไม่ชัดเจนแล้วค่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะได้รับวิบากกรรมของเขาแล้วเขาก็จะมานึกถึงคุณว่าทำความรักพังทำครอบครัวพังอยากพูดอยากคุยอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หวงแหนคุณอยากเดินหน้าต่อกับคุณ นะมันอาจจะสายไปเอามาดูเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างธาตุน้ำนะคะ มาดูเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณบ้าง คิงดาบ โอ้นะคะ คิงดาบถ้าใบเดียวหมอพูดเลยคนนี้ค่อนข้างอีโก้ค่อนข้างพูดตรง ง้อใครไม่เป็นนะคะปากแข็ง เขาบอกเขาทำให้คุณเสียใจดึงมือที่3เข้ามาให้คุณเจ็บปวดและเสียใจแล้วก็ยังมีเรื่องที่พูดตรงกับคุณด้วยนะไม่ยอมรับผิดง่ายๆนะคนนี้ แต่นะคะทุกคนสีไม้เท้า เห็นไหม เหมือนยังคงกักๆนะยังคิดว่าคุณเป็นครอบเป็นครัวหรือเขาเสียใจเขาผิดหวังมาก็อยากกลับมาหาคุณเพราะคุณเป็นครอบครัวคุณคือความมั่นคงก็ได้อะคุณดูแลดีใส่ใจดีอยากกลับมาพูดมาคุยนะมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาสองคุณ นะคะอยาก take action แล้วนะ อยาก take action อยากพูดอยากคุย อยากมาเดินหน้าต่อกับคุณนะ เนี่ยอยากมาง้อคุณไพ่ขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เนี่ยอยากวนกลับมา คุณคือ The Sun สิ่งที่ดีที่สุด โอ้ถ้าพูดตอนไม่มีปัญหาตอนที่ดูแลใส่ใจมันจะดีใช่ไหมคะไม่ใช่ตอนที่ไม่เห็นคุณค่าเราไปแล้วไม่ได้ดี เพราะอะไรก็ตามไม่รอดก็กลับมาแล้วมาคิดแบบนั้นมันอาจจะมีค่าน้อย นะสำหรับเราที่เจ็บปวดและเสียใจชติกนะคะเปรียบเทียบชั่งใจแล้วคุณดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะทุกคน แต่ค่ะตรงนี้นะ10 ดาบ นะคะ แต่ถ้าคนบางคนรู้สึกเสียใจและผิดนะคะทุกคน นะตรงนี้ มีบางคนที่เริ่มรู้สึกว่าที่ผ่านมามีเรื่องต้องเกี่ยวกับเอกสารข้อกฎหมายไหม นะคะอยากหย่านะคะตรงนี้ได้ด้วยนะที่ผ่านมาหรือการตัดสินใจของเขาผิดพลาด นะคะ อะไรก็ตามที่เขาทำในอดีตมันจะย้อนหาเขาในสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำแล้ววันหนึ่งเขาจะรู้สึกเสียดายและรู้สึกผิดกับคุณมากๆแต่ นะคะไพ่ตรงนี้ บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดใน15วันนี้ก็ได้นะคะทุกคนเพราะไพ่ส่วนใหญ่ มันโดดไปได้ถึง6เดือน แต่อย่าลืมนะคะแต่จะให้อาจารย์หรือนะทุกคนเขาจะไปทำ6เดือนครั้งหนึ่งมันก็กระไรเพราะว่าทุกคนเขาต้อง นะคะต้องอัปเดตคลิปของเขาตรงนี้นะคะ เขาจะเสียใจและผิดหวังวันหนึ่งวันใด เพราะว่าอะไรคะกรรมคือการกระทำของเขา มาคิดได้ก็เสียใจทำให้คุณเสียใจแล้วเนี่ย ผิดหวังเห็นไหมทำให้คุณเสียใจตัวเองก็มาเสียใจมาเศร้าในวันเวลาที่ผ่านมามาคิดได้ก็สายเกินไป คิดถึงครอบครัวอย่างเงี้ยคิดถึงคุณเคยเติมเต็มอย่างเงี้ย มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของธาตุน้ำ ในหัวข้อนี้นะคะ ใบแรก เห็นไหมคะหมอขอเทียบเคียงกับใบนี้นะ นะคะถ้า2ใบนี้มาก็กินขาดแล้ว นะคะหมอไม่ได้พูดว่าคุณเพิ่งเสียใจโอ้ยหมอเราทำใจไม่ได้หรอก เรารักตัวเองเราฮีลใจตัวเองคือถ้าคุณแผลสดๆใหม่ๆหมอเข้าใจว่าคุณยังเจ็บยังแสบอยู่นะคะแต่บางคนที่อาจจะ แผลมันเริ่มหายดีโดนเย็บโดนอะไรแล้วมันก็เริ่มตกสะเก็ดมันก็จะเริ่มดีขึ้นวันเวลาจะช่วยเยียวยาตัวเองคุณจะเริ่มอยู่ได้คุณจะเริ่มรักตัวเองคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเอง นะคะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคอยปกปักรักษาให้คุณคิดซะว่าถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่คนเราศีลไม่เสมอกัน นะคะเขาอาจจะไปเจอคนที่มีวิบากร่วมกันก็ได้ค่ะทุกคนบางคนเมื่อก่อนเคยแอบรอนะ อันนี้เป็นไพ่2ใบขึ้นมานี่เป็นตัวคุณนะ คุณก็อยู่ได้แล้วก็กึ่งรอนะคุณก็ตัดสินใจนะ ถ้าไม่ชัดเจนคุณก็อยู่ได้นะคะ ไม่เป็นไรเราก็เริ่มต้นกับตัวเอง นะห้าไม้เท้า คุณอยู่ได้นะคุณเข้มแข็ง บางคนโดนบล็อกไหมหรือคุณบล็อกอะไรไป นะคะคุณไม่อยากอยู่ในสามเศร้าบางคนวนๆเวียนๆคุณต้องการอะไรที่มันชัดเจนจริงๆ ในความสัมพันธ์นี้ภายใต้สุดท้ายไหมไพ่พระออกมานะคะเวลาจะช่วยเยียวยาหัวใจตัวเอง คนหมอมินว่าจะมีคนอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์แต่คุณไม่อยากได้ความชัดเจน หมอเห็นธาตุน้ำบางคนมีเสน่ห์นะคะมีคนอาจจะมาจีบมาคุยแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรีบนะ เหมือนคุณยังอยากดูแลตัวเองรักตัวเองมากกว่า นะแต่หมอจะพูดว่าวันหนึ่งคนคนนึงอาจจะอยากกลับมาเคลียร์กับคุณแต่คุณจะตัดความสัมพันธ์ออกไปคุณไม่อยากได้แล้วคุณใช้ธรรมะขัดเกลาตัวเองหมายถึง ไม่ใช่สิหมอพูดผิดขออภัยค่ะใช้ธรรมะดูแลจิตใจตัวเอง ดูแลความรู้สึกตัวเองนะคะเราเห็นสัจธรรม เราจะรักตัวเองมากขึ้นค่ะทุกคนถ้าเป็นคนเดิมๆอยากมาคุยคุณจะมีกำแพงกับคนคนนี้ หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคุณชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคุณเข้มแข็งแล้ว ขอไพ่แนะนำสุดท้าย8ไม้เท้าขึ้นมา ควีนถือไม้เท้า จะติกนะคะ โอ้โหตะกี้คุณเห็นคิงดาบขึ้นไหม แรกๆเนี่ยเหมือนเขาปฏิเสธเรา แต่พอต่อไปนานๆไปเขาจะกลับมานู่นนี่นั่นก็ตามคุณไม่เอาแล้ว นะหมอพูดถึงไพ่หมอนะ คุณเหมือนคุณใจแข็งคุณเข้มแข็งแล้วคุณจะดูถึงผลที่ผ่านมาความยุติธรรม นะคะตรงนี้ นะแต่บางคนนะคะทุกคนจะกลับมานะอยากมาง้อคุณในอนาคตอยากมาพูดอยากมาคุยอยากเป็นสภาวะครอบครัวแต่อาจจะสายเกินไปสำหรับเขาเพราะคุณอยู่ได้แล้วเห็นไหมคะคุณเป็น9เหรียญคุณให้ความยุติธรรมและความถูกต้องกับตัวเอง Queen of Swords คุณเข้มแข็งมาก ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID LINE ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้เนาะดูดวงส่วนตัวนี้อ่านนิดนึงนะก่อนทักเข้ามาเนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ